กะเอาเนาะพี่น้อง ประมาณซ้ำนี้ครับ ก็บ่ได้ผสมน้ำ
ยับไปอีกบ่
กินคือเก่าครับ วอด กินคือเก่าครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนนะครับ บ่าวไก่เกษตรอินดี้ครับผม ครับมื้อนี้กับบรรยากาศเช้าๆครับผม อยู่ทงไฮ่ทงหน้าครับมานอนหน้าครับเลี้ยงงัวมื้อนี้ นะครับตอนเช้าๆตื่นขึ้นมานะครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่ง นะครับ เอาอาหารให้งัวครับอาหารงัวตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ อาหารงัวก็จะเป็นนะครับมันหมักยีสต์นะครับที่เฮาได้ เฮ็ดในคลิปก่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ เกือบเดือนนะครับ ประมาณ20กว่ามื้อ นะครับ นี่ครับมันหมักยีสต์ครับ ที่เฮาเฮ็ดจากคลิปก่อนๆเนาะพี่น้องมื้อนี้สิเอามาลองเบิ่งครับให้งัวกิน นะครับ ว่ามันสิเป็นจังได นะครับแล้วคอยรับเบิ่งรับชมกันพี่น้อง นี่ครับเพิ่นถากินอยู่เห็นถือสอบมา นี่ มาถากินเลย แล้วเสีย พาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิกินบ่ นะครับก็เอาลองให้เบิ่งให้กินเบิ่งแล้วครับประมาณ 4-5 มื้อแล้วล่ะ ครับพ่อเพิ่นเอาให้กินครับ นี่บรรยากาศตามไว้ในเถียงแนวนี้เลยครับ เอาให้กินก่อนลงเอาไป ลงยางนะครับพี่น้อง อ่ะบ่เอาหลายยายห่างครับ มาตักใส่เลย อันตัวนี้เขาสิเอาผสมกับห้ำนะครับผสมกับห้ำจังน้อยนะครับ ให้มันกินก่อน โอ้นี่พี่น้อง นี่สีเหลืองงามเลยครับ สีเหลืองงามเลยมันหมักยีสต์ครับเปลือกมันล้างหมักยีสต์ สิเทเลย กะเอาเนาะพี่น้อง ประมาณตัวซ้ำนี้ครับ ประมาณตัวละโล
อย่าเพิ่งกินลูก
มันถ่ากินแล้วครับพร้อมแห้งครับว่า ประมาณตัวละโลพี่น้อง น้ำมันก็ใส่กันหมด
ให้ปุ๊กลุกกิน
นี่ครับเปลือกมันล้างมันสิมีหัวมันติดมานำมันเนี่ยนี่ นะครับ มักติดแล้ว
แม่บีบมาเลย
สิลองให้เพิ่นกินเพียวๆเด้อพี่น้องว่าเพิ่นสิกินบ่ได้ผสมห้ำ
ยับไปอีกบ่
กินคือเก่าครับปวด มันใช่ไก่ ปวด กินคือเก่าครับ เดี๋ยวพอสมห้ำให้ลูก
หน่อยก็ยัง อร่อยไหม
กินแบบเปรี้ยวๆสมๆครับพี่น้องที่เราโทษเนี่ยละ
กินได้ปลุกลูกเรากิน
อย่างนี้เรากินไปเรื่อยๆกินตอนเช้าครับพี่น้องกินตอนเช้ากินก่อนสิไปหากินอาหารหากินหญ้า นะครับ ต่อไปก่อน
ดำนี่บ่
พอสีศพ นี่ครับเอาให้กินแล้วครับ นี่แม่ปุ๊กลุกครับโอ้กินแบบแซ่บคำใหญ่ๆเลย นะครับเอาให้กินแล้วครับ อันนี้ผสมเมื่อวานนี่ครับ นั่นลูกเพิ่นตัวน่ะตัวยูเลาะมุงครับ ตัวหัวขาวๆอ่ะ เพิ่งได้2 เดือนครับ2 เดือนกว่าๆเนี่ยตัวนี้แม่เพื่อนครับ คืน2 เที่ยวครับคืนรอบ2ผมใส่เลยครับ ผสมเมื่อวานครับ พ่อยังไงอุดกัด คุณพ่ออุดกัดครับ นี่ครับผสมแล้วเมื่อวานวันที่24ครับ24 ธันวา ผสมแล้วครับพ่ออุดกัดนะครับถ้าสมผลงานครับสิเป็นแนวไหน ผสมใส่คริสต์มาสเลย นะครับแม่ดอกคูณครับแม่ดอกคูณกับลูกเพื่อนกับประมาณ ออกไล่เลี่ยกันครับออกห่างกัน เดือนหนึ่งตัวนี้ นะครับลูกเพื่อนบักแดงน้องบีมนี่น้องบีม นะครับ ลูกของ อย่างนะ TK บ่ TK 020นี่ บีมลุกให้เพิ่นเบิ่งในลูกอ่ะลุกขึ้น ขุนแห้งครับตัวนี้ขุนแห้งลุกขึ้นลุกลาลุก <laughs> เอานอนก็นอน ตัวนี้ก็พ่อเดียวกันนะครับแต่ว่าเพิ่นสอดดังแนวใดบ่ TK 020ด้วยกันครับ มีผู้ใดบ่มักว่าครับไม่ด่างก็ราคาแพงครับควายด่างก็ราคาแพงครับ อันนี้งัวด่างราคาเป็นจังไดนี่งัวด่างนี่ หนาดังๆพญางัวอยู่บ่ ฮะพญางัวบ่นี่ ครับเบิ่งบรรยากาศการกินครับ เปลือกมันล้างครับ เปลือกมันล้างหมักยีสครับ อาหารลดต้นทุนครับ ตัวนี้มักไว้แล้วประมาณ เกือบเดือนนะครับ นี่น้องเบลล่า อันนี้น้องเบลครับ ประมาณ14 เดือนครับอายุเพิ่น ลูก CY 02 9096ลูก CY 096ครับ14หรือ16 เดือนวะ ออกเดือนตุลาครับ ตุลาพฤศจิกาธันวา กันยา ตุลา ปี 2 เดือน14 เดือนนะพี่น้อง อันนี้ปี2 เดือนครับ14 เดือน นี่ลูก CY 096น้องเบลล่าครับ อันนี้น้องโบครับ โบแม่นี่ก็สิเขา2 ปีแล้ว ตอนนี้ผสมเพิ่นอาจจะตั้งท้องอยู่ประมาณ3 เดือนครับตัวนี้ ประมาณ2 เดือน3 เดือนนี่แหละ เพราะว่าผสมให้เพิ่นแล้ว นะครับผสมแม่สาวลูกแรกครับ หาเบิ่งผลงานครับ ตัวนี้น้องโบนะครับ อันนี้น้องโบครับ น้องโบ น้องไส้สาวโบเมื่อกี้นะครับตัวเมื่อกี้ ตัวนี้ อายุ ขวบหนึ่งพอดีครับ12 เดือนพอดี เป็นเพศผู้นะครับ เพศผู้ครับเสียบบ่โบ นี่พี่น้องมาให้เบิ่งบรรยากาศ ตรงไห้ตรงหน้าครับงัวกินอาหารครับก่อนสิออกไปล่าม ครับ แม่ปุกลูกเบิดแล้ว แซ่บหลาย แซ่บหลาย เปลี่ยนเลยพี่น้องเห็นบ่ กินดีครับ มันหมักยีสต์ เปลือกมันล้างหมักยีสต์ครับผม เสริมโปรตีนอาหารลดต้นทุนครับ ให้กินตอนเช้าครับก่อนเสียวออกไปล่ามออกไปย่างทง นะครับ น้องตื่นแล้วครับ ดูของที่ K020 ครับ น้องบีมนะครับ อายุเดือน2 เดือนแล้ววะเดือนกว่าๆนี่เดือนกว่าๆครับเดือนกว่านะครับ นี่เบิ้งขาแข็งครับ จะได้ลูกพ่อเดียวกันนะครับเนี่ย แต่ว่าเพิ่นออกด่างจักหน่อยเนี่ยมาส่วนแล้ว เล่นกล้องอีก ออกห่างกัน เดือนเดียวครับผม ประมาณเดือนหนึ่ง ครับใหญ่ซ้ำกันแล้วพวกนี้สีน้ากว่าซ้ำเนี่ยออกผู้น้องนี่ สีงามครับนี่เบิ้งสวดทรงครับ ขาแข้งหน้าตา น้ำกล่องดีดี <laughs> น้องบีม อันนี้น้องบุญน้องบุญ น้องบุญน้องบุญ น้องบุญดัง นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอียงตัวดำๆนี่ นี่เล่นน้ำกันครับ ความผูกพันต่างสายพันธุ์ครับอยู่น้ำกันนี่ลูกแม่น้องคุณไม่เอา นี่มีดหนีไป กินลูกกิน สีเบิดแล้วครับแม่คูณเพิ่น แม่ดอกคูณเพิ่นกินเบิดละ นี่ น้องโบก็ กินนี้กันครับ ตัวนี้บ่ได้ใส่ยูเรียได้พี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่ยูเรียครับเป็นสูตรเลี้ยงงัวต้นน้ำครับผม แต่งัวขุนก็สิอีกสูตรหนึ่งครับมันต้องมียูเรียมาผสมครับ ตัวนี้สิให้ พวกแม่พันธุ์กินได้กินน้ำครับ จังสิใส่ยูเรีย ใส่แบบเดียวกันเบิดทุกอย่างครับผู้ใดอยากรู้ว่าใส่หยังแหน่ก็ไปเบิ่งอยู่ในคลิปนะครับไล่เบิ่งในคลิป ข้างหลังนะครับผมเฮ็ดไว้อยู่เปลือกมันล้างหมักยีสต์ครับสูตรวัวต้นน้ำ นะครับเข้าไปเบิ่งในช่องได้เลยครับ
มันเล่ามานอนแล้ว
ดีบ่ อร่อยไหม แม่ดอกคูณอร่อยไหม นี่ เห็นเฮ็ดจังซี่ครับ บ่หายนะครับบ่ดุเลย พอลูกใหม่ๆจับกินนมเสยครับนี่ บ่ถีบ่เตะ ครับจับน้องบีนมาแล้วกินนม ลูกใหม่ๆครับบ่หายครับ
เกิดหัวหน้าน้องวิว
พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สิพามาเบิงซื่อนะครับพามาเบิงว่า มันหมักยีสที่เฮาเฮ็ดไปนั่น งัวกินบ่นะครับหรือบ่กินนะครับ ให้พี่ให้น้องได้ เบิ่งนะครับเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าอันนี้บ่เคยกินมันหมักมาก่อนนะครับผมก็เลย ว่าเฮ็ดจังไดเนี่ยครับอยากให้ ลดต้นทุนนะครับในเรื่องของหัวอาหารลงไปนะครับแล้วก็ หญ้ามันก็หายากเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย ลองเอามันมาหมักให้เพิ่นกินครับ สรุปแล้วนะครับก็ กินดีอยู่ครับกินดีอยู่ สั่งมาตอนนั้นประมาณอยู่ประมาณ5 ตันนะครับเอามาหมัก นะครับ หมักใส่ยีสต์ใส่กากน้ำตาล นะครับ ก็ถือว่าผลสรุปโอเคนะครับ นี่ผู้นี่กินดีก็มูครับ นี่กินดีก็มูครับ แม่ปุกลุกครับแม่ปุกลุก นะครับ อันนี้สีซื้อนะครับเพิ่นบ่หายครับเพิ่นบ่หาย นี่
อยากซื้อตัวนั้น
<laughs> ฮะ นี่วันนี้กำลังเป็นบ่าวครับ เอาโอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับพบกันในคลิปหน้าครับผู้ใดเข้ามาก็จะเริ่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเสียววาซิบี้ยังนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ บาย